สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรี ไปเลยค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะเดินทางมาได้ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะคะ ก็รู้สึกเมื่อยล้าแล้วค่ะ เราก็เลยแวะพักนะคะกันที่โรงแรม บี ทู จังหวัดแพร่นะคะ คืนละ ห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เราเดินทางมาต่อกันที่จังหวัดน่านค่ะ แล้วเราก็มาฝากท้องกันที่ร้านข้าวแกงวันดาค่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อยังอุทยานแห่งชาตินันทบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะถึงทางขึ้นอุทยานแล้วค่ะ ทางอุทยานได้ปรับปรุงนะคะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นถนนลูกรัง เพราะฉะนั้นตอนนี้รถเก๋งก็สามารถเดินทางขึ้นมาเที่ยวได้ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน อุทยานแห่งชาตินันทบุรีค่ะ ลานที่เราเห็นด้านฝานะคะ เป็นลานกางเต็นท์ลานที่หนึ่งนะคะ ลานดาวเคียงดินค่ะ แต่ว่าเราสองคนนะคะ ก็อยากจะไปสำรวจลานที่สองก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเราจะกางที่ลานไหนนะคะ ทางลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะค่อนข้างชันนิดหน่อยนะคะ แต่รถเก๋งก็ยังสามารถเดินทางลงไปได้ค่ะ ค่ะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าลานกางเต็นท์ลานที่สองเนี่ยจะเป็นยังไง จากที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะมีคนคนกางอยู่แล้ว ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่อุทยานทำขึ้นมาใหม่ ส่วนซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือเข้าห้องน้ำก็ก็สามารถกางได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูบนลานกันค่ะ ลานนี้นะคะก็จะมีคนกางอยู่ประมาณสองเต็นท์นะคะ ทางด้านซ้ายมือของเราจะเห็นเป็นวิวอำเภอท่าวังผานะคะ ส่วนขวามือก็จะเห็นเป็น เอ่อ เป็นภูเขานะคะ ด้านฝั่งบ้านติ้ว หรือฝั่งผาผาช้างนะคะ
ต่อไปนะคะเราเดินทางนะคะไปดูจุดชมวิวดอยวาวกันค่ะ
อุทยานแห่งชาตินันทบุรีเนี่ยก็คือจะมีจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือบริเวณดอยวาวนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดอยู่นะคะ ก็จะเปิดแค่สองลาน ก็คือลานที่หนึ่งกับลานที่สองนะคะ การเดินทางเข้ามาดอยวาวนะคะ
ที่เราจะขึ้นเนินที่
ที่ศูนย์นักท่องเที่ยวนะคะ จะมีทางเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับทางทางลูกรังนะคะ ก็รถเก๋งนะคะ ไม่แนะนำให้เข้ามาค่ะ
เดินทางเข้ามาประมาณนะคะ สิบนาทีนะคะ แล้วก็มาถึงดอยวาวกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถนะคะ แล้วก็ขึ้นไปชมวิวกันค่ะเดินขึ้นไปอีกประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะถึงจุดชมวิวดอยวาวค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ดอยวาวนะคะ เป็นจุดสูงสุดนะคะ ของอุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ หน้าหน่วยจัดการต้นน้ำน้ำค้างนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางนะคะ กลับไปที่จุดกางเต๊นท์นะคะ เอ่อ หน้าอุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะคะ ไปกันค่ะ บนลานกางเต๊นท์นะคะ ไม่อนุญาตให้รถนะคะ ขึ้นมาจอดข้างบนได้ เราสองคนก็เลยต้องขนค่ะ เห็นรถเราสีส้มๆนะคะ อยู่ด้านหลังข้าง ข้างอุทยานที่ทำการนะคะ ตอนนี้เราก็ขมักเขม้นค่ะ นี่ก็สายสั่งค่ะ สั่งอย่างเดียวค่ะ อุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอท่าวังผานะคะ จังหวัดน่านนะคะ สภาพป่าก็อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ช่วงนี้ที่เรามานะคะ ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนด้วย ป่าไม้ก็เลยเขียวสวยงามมากเลยค่ะ ต้องขอเล่าเท้าความก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงอยากจะมากางเต๊นท์นะคะ ที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็เคยเคยขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรีแล้วนะคะ ตอนนั้นเป็นทริปน่านนะคะ เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ขึ้นมาตอนนั้นก็คือไม่มีคนเลยนะคะ ทางที่เข้ามาก็ยังคงเป็นทางลูกรังนะคะ ก็ประทับใจมากในความสวยงามแล้วก็วิวที่แบบหลักล้านมาก
ฝนปอยอ่ะ
คุยกันนะคะว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราจะต้องมากางเต๊นท์กันที่นี่ค่ะ กางเต๊นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่ามกลางฝนโปรยและหมอกแบบมาอลังการมากค่ะ
ถ่ายวิดีโอได้ไหมอันนี้เก๋ว่าอะไร
พักเหนื่อยค่ะ คนสั่งพักเหนื่อยค่ะ คนทำก็ยังทำต่อไปค่ะ หลังจากกางเต๊นท์เสร็จนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราก็เลยปิ้งลูกชิ้นนะคะ ทานกันอย่างอร็ดอร่อยค่ะ นี่ไม่ใช่มื้อเย็นนะคะ แต่ว่าเป็นมื้อพักเบรกค่ะ เตรียมลูกชิ้นมาจากแมคโครนะคะ อร่อยมาก แถมฟรีน้ำจิ้มมาด้วย ด้านหน้าของเราก็เป็นวิวภูเขาและหมอกค่ะ ฟินมากค่ะกับการกินลูกชิ้นปิ้งค่ะ เรายังสามารถนำอาหารนะคะ ขึ้นมาประกอบอุทยานแห่งชาตินันทบุรีได้นะคะ เพราะว่าที่อุทยานนะคะ ไม่มีไม่มีร้านอาหารค่ะ แต่อนาคตนะคะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ แต่ขอแนะนำนะคะว่าถ้าก่อนที่เราจะขึ้นมาเที่ยวอุทยานนะคะ ให้โทรสอบถามอุทยานนะคะ ว่าสามารถนำอาหารขึ้นมาประกอบได้หรือเปล่าค่ะ เดินลงมาข้างล่างนะคะก็จะมีจุดล้างจานนะคะ
มีที่ล้างจานอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ
ที่ล้างจานอยู่ตรงนี้
ที่กำลังปรับปรุงค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะไปสำรวจห้องน้ำอุทยานกันนะคะ ห้องน้ำอุทยานที่เราเห็นด้านหน้านะคะ เป็นห้องน้ำที่อุทยานสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ มีห้องน้ำเก่านะคะ อยู่อีกฝั่งนึง แต่ไม่ได้เดินไปนะคะ เราเดินมาฝั่งนี้เพราะว่าใกล้เต็นท์เรามากกว่าค่ะ
มีชิงช้าอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน ว้าว สวยมากเลย
ดูจากภายนอกนะคะ ห้องน้ำก็ดูใหม่ แล้วก็ดูสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหม่ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าก่อน เพื่อรักษาความสะอาด แต่ว่าเหมือนรองเท้ามันจะแบบว่าใช้งานนานมาก ไปจ้ะ ปิดไฟตรงไหน ปิดไฟก่อน ว้าว ห้องน้ำดีมาก ก็จะมีห้อง เป็นห้องส้วมนะคะ เป็นชักโครก แล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีฝักบัว สามห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำใหม่นะคะ
โดยรวมของห้องน้ำนะคะ เราให้เต็มสิบเลยค่ะสะอาดมากค่ะ
นี่เรากำลังกลับเต็นท์กันนะคะ หลังจากมารีวิวห้องน้ำ
ตอนนี้ก็กำลังกลับค่ะ
สะอาดสะอ้านมากจ้า ทำอะไรอ่ะ
ปิดไฟ
เอาลืม ลืมปิดไฟค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ปิดไฟด้วย ตอนมา
ดีนะมีคนมาด้วย ไม่งั้นมาคนเดียวก็ลืมเปิดไว้อย่างนี้แหละ
ตอนที่พี่มายังมีเจ้าหน้าที่อยู่ แล้วบอกว่า
โอ้ สวยมากเลยตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี้ ตรงนี้มีชิงช้าด้วยค่ะ <laughs> มีเด็กเล่นชิงช้า
ตรงนี้นะคะเป็นทางระหว่างทางกลับไปเต็นท์เรานะคะ ก็จะเห็นฝั่งอำเภอท่าวังผานะคะ ตรงนี้กางเต็นท์ไม่ได้นะคะ สังเกตว่ามีร้านกาแฟด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็แวะชมวิวแป๊บนึงค่ะ
โอ้สวยจริงนะฝั่งเนี้ย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องทางเดินนะคะ สำหรับเดินลงมาห้องน้ำ ส่วนข้างขวานะคะ เขาไม่อนุญาตให้เดินนะคะ เพราะว่าเป็นช่องทางเดินรถซึ่งมีแค่หนึ่งช่องนะคะ ตกเย็นแล้วค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ เราก็หาอะไรอุ่นๆร้อนๆทานนะคะ หั่นผักบุ้งค่ะ มาทายกันดีฝ่าค่ะว่าเราสองคนนะคะ ทำอะไรทานกันนะคะ มื้อเย็นค่ะ
แล้วก็มีเห็ด อยากกินอีกเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากชาบูน้ำดำค่ะ
คนไป
มีใครได้ถูกบ้างไหมคะ อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ทานชาบูเข้าไป หืม ฟินแล้วก็อร่อยมากค่ะ สว่างมากจริงๆ หมอกเต็มเลย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ดูหมอกสิคะทุกคน นั่นคือทะเลหมอกที่อยู่ข้างหน้าเรา ตอนนี้เราก็จะพาไปอีกด้านหนึ่ง ที่อยู่ฝั่งนะคะ เห็นอำเภอท่าวังผานะคะ ก็สวยมากเหมือนกันค่ะ
เช้านี้อากาศดีมากเลย เย็นๆแล้วก็ สวยมาก อันนี้คือเป็นฝั่งทิศตะวันออก
ว้าว สวยมาก คลิปนี้นะคะเขาได้ยินแต่คำว่า ว้าว สวยมากนะคะ ทุกคน มันสวยจริงๆค่ะ ทุกคนนะคะ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองค่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเห็นอำเภอท่าวังผานะคะ ฝั่งทิศตะวันออก
ไปค่ะ กลับไปฝั่งเต็นท์เรากันดีกว่า มาชมฝั่งเต็นท์ของเราบ้างนะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นยอดดอยผาช้าง ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้านะคะ ก็หมอกก็ยังอยู่แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็น
ครับเกลี้ยงเลย
<laughs> กินกินข้าวกับวิวหลักหลักล้านนะ เกลี้ยงเลยจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ ต้มยำกุ้ง กับแหนมทอด
หลังจากทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวเก็บเต็นท์นะคะ กลับบ้านกันค่ะ รีวิวความประทับใจนะคะ ที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะคะ ถ้ามีสิบดาวก็ให้สิบดาวเลยวิวอลังการมากสวยงาม เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากนะคะ คอยตรวจตราเราตลอดแบบเดินเดินมาคอยสอบถามตลอดนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็สะอาดมากค่ะ ประทับใจมากนะคะทริปนี้ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ลองมากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรีกันค่ะ
อ่ะชมวิวก่อนค่ะก่อนกลับบ้าน บ๊ายบายค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ